สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งผมนาโซล่าเซลครับผมวันนี้วันที่ 27 นะครับผมกุมภาพันธ์ 2515 นะครับผมวันนี้นะครับผมช่างอำนาจโซล่าเซลนะครับผมวันนี้มาตามคำเรียกร้องของ FC นะครับผมเมื่อไรจะพาไปรีวิวร้านขายส่งอุปกรณ์โซล่าเซลล์ทุกชนิดหน่อย วันนี้มาแล้วนะครับผมตามคำเรียกร้องของ FC หรือลูกค้าท่านไหนนะครับผมอยากจะสั่งซื้อแผงโซล่าเซลล์ชุดปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับผมหรือว่าเป็นชุดอุปกรณ์ชุดนอนนานะครับผมมีทุกอย่างอยู่ที่นี่ครบวงจรเลยนะครับผมร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับผมอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมวันนี้ผมพามาบุกโกดังเลยครับบุกร้านเลยนะครับผมหลายคนเรียกร้องเหลือเกินนะครับผมอยากได้ถูกๆนะครับผมอยากได้ถูกๆเอาไปติดตั้งเองนะครับผมวันนี้ผมพามาชมเลยนะครับผม นี่ก็คือบริเวณหน้าร้านของร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับผมมาเห็นชื่อป้ายร้านแบบนี้เลยนะครับพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ระหว่างแยกหอนาฬิกานะครับผมของอำเภอบัวใหญ่เดี๋ยวพารีวิวให้ทั่วเลยนู่นหอนาฬิกาอยู่ตรงนู้นนะครับผมมาตรงแยกตรงนี้นะครับร้านก็จะอยู่ตรงสี่แยกตรงนี้เลยหาไม่ยากนะครับผมจะมีแผ่นโซล่าเซลล์วางอยู่หน้าร้านนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมละ สินค้าด้านในหน่อยมีอะไรมากนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมสินค้าเยอะแยะครับที่นี่ไม่ว่าจะเป็นแผงโพลีแผงโมโนนะครับผมชุดปั๊มน้ำยี่ห้อโจไดนะครับผมเฮโดโลมีทุกยี่ห้อนะครับผมชุดนอนนานะครับผมอินเวอร์เตอร์ charger ปั๊มหอยโข่งนะครับผมมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม เช่นเคยก็ต้องมาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านรูปหล่อนะครับผมนี่น้องบาสนะครับผม อันนี้ร้านอยู่ที่ไหนบาสแจ้งเขาหน่อย
ร้านพรชัยโซล่าเซลล์อำเภอบัวใหญ่ครับ
ลูกค้าหรือ FC หลายๆคนคงได้มาอุดหนุนสินค้าที่นี่แล้วเนาะมีปั๊มน้ำทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่ที่นี่เนาะบาสเนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกปั๊มแรงดันปั๊มหอยโข่ง
ปั๊มแรงดันนะครับผมราคาไม่แพงเนาะ
ใช่ครับ10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทนะครับผมใครอยากไปติดตั้งเองอย่างนี้พาไปดูข้างในหน่อยดูปั๊ม submerse รุ่นท็อป ยอดนิยมเป็นตัวไหน
อันนี้ก็จะเป็นพวกรีเวนโตแล้วก็โจไดครับ
มีทุกแบรนด์นะอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัว1แรงแรงครึ่ง2แรง
ครับ
นะครับผมมีหมดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ ครับผมมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม
ตัวนี้โจได1,100 วัตต์แรงครึ่งครับ
แรงครึ่งราคาเท่าไหร่เกินราคาตัวนี้หน่อย
ตัวนี้14,000ครับ
14,000เป็นตัว2ระบบหรือระบบเดียว
อันนี้ระบบเดียวครับถ้าเป็นสองระบบก็15,800
ระบบเดียว
บาท
ไม่แพงนะครับผมราคาส่งเลยนะครับผมราคาช่างเลยเนาะราคานี้เนาะ
ใช่ครับ
เอาด้านในพาไปชมด้านในหน่อย
ครับ
เยอะแยะมากมายครับผมสินค้าที่นี่
ตัวนี้จะเป็นปั๊มหอยโข่ง
ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับผมใครต้องการเอาไปอัดสปริงเกอร์นะครับหยดน้ำหยดตัวนี้เลยนะบาสเนาะ
ครับ
เป็นหอยโข่งอันนี้ยี่ห้ออะไร
อันนี้ของแฮนดูโรครับ
แฮนโดโล2 นิ้ว3 นิ้ว 4 นิ้ว
ตัวนี้ 2 นิ้ว3 นิ้วแล้วตัวนี้มาใหม่ครับเป็น4 นิ้วครับ
4 นิ้วนี่ใครชอบน้ำเยอะๆตัวนี้แนะนำตัวนี้4 นิ้วใช้กี่แผงครับตัวนี้
ตัวนี้ก็8 แผงครับ
ใช้8 แผ่นทำงานได้เลย
ครับ
ครับผมเอาพาไปดูแผงหน่อยครับนี้
แผงตัวนี้ก็จะเป็นของพานาโซล่าครับ 400 วัตต์
อันนี้แผงพานาโซล่าแผ่นละเท่าไหร่แบบนี้
ตัวนี้อยู่4,200ครับ
4,200 กิโลกี่วัตต์
400 วัตต์ครับ
400 วัตต์ไม่แพงนะครับ4,200 400 วัตต์เอาคนนี้เป็นแผงโมโนไอแผงโพลี
ตัวนี้เป็นโพลีครับ
กี่วัตต์ครับตัวนี้
ตัวนี้ poly 340 วัตต์ครับ
340 วัตต์ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ก็อยู่ 3,500 ครับ
3,500 อ่ะตัวนู้น
ครับ ตัวนี้ก็เป็น 440 วัตต์ครับ
440
ใช่ครับของ
แผ่นเท่าไหร่
LV Top Sun ครับ ตัวนี้ก็อยู่ 4,800 ครับ
4,800นะครับแล้วมีแผงหลังใสรับแสงสองด้านไหมลูกค้าถามหาเยอะเหลือเกิน
มีครับอยู่โกดังครับตัวนั้น
มีกี่วัตต์
ตัวนั้นก็จะเป็น 460 วัตต์ครับ เป็นของจินโกะครับ
เป็นของจิงโกะแท้เลยเนาะ
ครับใช่ครับ
หรือมีแผง540วัตต์ไหม 500 กว่าวัตต์ขึ้น
มีด้วยครับ ใช่ครับ มีด้วย
อันนี้ก็คือแหละครับ ราคาทุกตัวตรงนี้จะเป็นราคาสินค้าราคาส่งนะครับผมถือว่าไม่แพงสำหรับลูกค้าคนไหนอยากจะสั่งไปติดตั้งเองไม่ว่าจะเป็นแผงหลังใสแผง mono half cell แผง poly half cell มีหมดนะครับผมอยู่ที่นี่คราวนี้พาชมชุดนอนนาหน่อยในตรงนี้น่าสนใจเลย
ชุดนอนนาครับครับ
หลายๆคนอยากเอาไปเปิดโทรทัศน์พัดลมนะครับผมนี่แนะนำเป็นชุดแบบนี้นะครับผม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแนะนำตัวนี้
ตัวนี้เป็นระบบ24 โวลต์ครับ แล้วก็เป็น charger ของเป็น MPPT นะครับ
ในตัว
ใช่ ตัวนี้จะรับกระแสได้ดีครับ
อันนี้ชุดนี้ใช้อะไรได้บ้าง
ครับ หม้อหุงข้าวทีวีพัดลมสว่านเครื่องมือช่างครับได้
เครื่องมือช่างอันนี้ชุดนี้เท่าไหร่เอาบอกแค่ชุดอินเวอร์เตอร์
ชุดอินเวอร์เตอร์นี้ประกอบเรียบร้อยแล้ว 8,500
8,500เนี่ยครับผมท่านจะได้ไปแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น 5,200
5,200
ตัวนี้เป็น charger แบบ MPPT PWM ครับตัวนี้ครับ
PWM นะครับผมก็คือเดี๋ยวพาลูกค้าชมหน่อยนะครับผมทางร้านนะครับผมก็จะต่อแบบนี้เลยนะครับผมมีอินเวอร์เตอร์อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าตัวแปลงไฟแล้วก็จะมี
ใช่
charger นะครับผมพร้อมต่อระบบหลบกันฟ้าให้ด้วยนะครับผมการฟ้าผ่าเบรกเกอร์ AC เบรกเกอร์ DC เรียบร้อยนะครับผมไปเราก็ไม่ต้องติดตั้งยากนะครับผมท่านมีแผงท่านมีแบตเสียบเข้าช่องตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ง่ายนะครับผมอันนี้เยอะแยะเลยนะครับผมนู่นตัวใหญ่ๆนู่นก็มีนู่นอยู่ด้านบนนู่นครับผมนู่น ตัวเบลอเบล่านะครับผมขับแอร์ขับปั๊มน้ำได้หมดนะครับผมข้างบนนู้นนะครับตัวใหญ่นะครับผมนู่นใครอยากสั่งไปติดตั้งเอง แล้วต่อไปมาดูนะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับผมติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์ไปแล้วมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมเร็วเก็บไฟไม่ค่อยอยู่นะครับผมส่วนใหญ่เลยนะจะใช้เป็นแบตรถยนต์กันซะส่วนใหญ่นะครับผมคนที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับผมแนะนำนะครับผมติดตั้งโซลาร์เซลล์ทุกวันนี้ใช้เป็นแบตลิเธียม จะดีกว่าคุ้มทุนกว่าอยู่ได้นานเก็บไฟได้สูงนะครับผมจ่ายไฟได้สูงนะครับผมเอาเดี๋ยวพามาชมนี่เลยนะครับผมแบตเตอรี่ลิเธียมหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ก้อนไม่ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวพาดูชมก้อนเล็กๆหน่อยอ่ะ ก้อนเล็กๆเอาก้อนนี้
ตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 230 แอมป์
ราคา
ตัวนี้อยู่ผมสั่งใส่ลังไม้อย่างนี้นะครับ อยู่ 28,000
28,000นะครับผม230 แอมป์นะครับผม24 โวลต์นะครับผมลูกนี้สามารถใช้อะไรได้ด้วยสมมติว่าจะเปิดตู้เย็นได้ทั้งคืนไหม
ตู้เย็นได้ทั้งคืนเลยครับ
ไม่หมดแน่นอน
ไม่หมดใช่
ครับข้อดีของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผมคือจ่ายไฟได้หมดเลยนะครับผมเก็บไฟได้ดีทนทานนะผมจะแตกต่างจากแบตเตอรี่ modify หรือแบต dip gel ครับผมคุณภาพจะดีกว่านะครับผมการใช้งานจะคุ้มทุนกว่า ในการลงทุนสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจะซื้อไปติดตั้งเป็นชุดนอนนานะครับผมแนะนำเป็นใช้ เป็นแบตลิเธียมนะครับผมอย่างงู้นกี่แอมป์ลูกเล็กๆอย่างงู้น
ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ 12 โวลต์ครับ
12 โวลต์นะครับผมตัวนี้นะครับก้อนเล็กๆนะครับผม
ใช่ครับ เป็นชุดประกอบไว้นี้ 12 โวลต์ครับ
ก้อนไม่ใหญ่แต่เก็บไฟได้สูง
ตัวนี้ก็จะเป็น 100 แอมป์ 120 แอมป์ใช่
100 แอมป์ ราคาเท่าไหร่100 แอมป์
8,500ครับ
8,500นะครับผมไม่แพงนะครับผมใช้แผงโซลาร์เซลล์1แผง
ครับ
ครับผมแล้วก็อินเวอร์เตอร์12 โวลต์1ตัวเปิดโทรทัศน์พัดลมได้เลยทั้งคืนถ้ามีแบตลูกนี้
ใช่ครับ ได้ ใช่ครับ
แล้วอายุการใช้งานของแบตเตอรี่
5 ปีครับ
5 ปีนะครับผมทนทานมันจะแตกต่างจากแบต
ครับ
รถยนต์ทั่วไปนะครับผมซึ่งจะคุ้มทุนในการซื้อซะมากกว่าอาจจะแพงกว่าในครั้งแรกนะครับผมแต่เราจะใช้ไฟได้คุ้มกว่าแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปชมปั๊มน้ำหน่อย
ได้
นะครับผมส่วนปั๊มน้ำนะครับผมตอนนี้เข้าหน้าแล้งนะครับผมยอดนิยมเลยนะครับผมจะเป็นปั๊ม submerse ของโซลาร์เซลล์นะครับผมมาที่นี่นะครับผมมีจบครบทุกอย่าง นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฮนโดโลนะครับผมเป็นโจไดเป็นปั๊มเลเบนโตนะครับผมมีทุกแบรนด์อยู่ที่นี่นะครับผมอาบัสแนะนำสักตัวหน่อยเอาราคาถูกๆที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้เอาของเลเบนโตแล้วกัน
ถ้าเป็นรีเบนโต้ก็เป็นตัวนี้ครับ มีนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็มี2นิ้วครับ
2 นิ้วนะครับผมราคาเริ่มต้นเอาถูกๆถูกๆเอาตัวต่ำสุดเลย
ตัวนี้ 6,350ครับ เป็น 750 วัตต์
750 วัตต์1แรง 6,300 บาท
ครับ
นะครับท่านจะได้ปั๊มน้ำไปแบบนี้
ได้ปั๊มแล้วก็ได้กล่อง control
ได้กล่อง control ไปเอาสมมติว่าลูกค้ากลัวต่อไม่เป็นเนี่ยทางร้านมีบริการต่อให้ฟรีไหม
มีตู้ประกอบให้ด้วยจะมีช่างประกอบให้
เดี๋ยวครับ ตรงนู้นจะมีช่างคอยประกอบสินค้าอยู่หน้าร้านนะใครมาซื้อแล้วกลัวต่อไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะครับผมเราทางร้านเนี่ยจะมีทีมช่างนะครับคอยต่อให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเข้ากล่องเข้าตู้ต่อสายปั๊มต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับผมตู้ประกอบ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็จะมีเสิร์ชกันฟ้าเบเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับผมไปเข้าสายเข้าตู้ได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นชุดปั๊มน้ำอันนี้ลูกค้าได้สั่งไว้เนาะ
ใช่ลูกค้าสั่งไว้ครับ
ราคาเท่าไหร่ชุดนี้ขอดูหน่อยดู
20,000ครับ
20,240 บาทอันนี้เฉพาะชุดปั๊มน้ำพร้
ครับ พร้อมแผง3แผง
อมแผง3แผง
ใช่ครับ
ถูกมากนะครับเนี่ยผมเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลย3แผง
ใช่ครับ
20,000 กว่าบาท
ครับ
นะครับผม เนี่ยนะครับผมมาชมปั๊มน้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ตัว2แรงของเฮนโดโลเป็นไฮโวลต์นะครับผม ช่างคนไหนที่ยังไม่มีที่ซื้อสินค้าราคาถูกๆมาที่นี่เลยครับพรชัยโซลาร์เซลล์บัวใหญ่อันนี้เป็นปั๊มโจไดยอดนิยมเลยนะครับผมทนทานรับประกันดีคือของโจไดนะครับผมแนะนำเลยนะครับจากประสบการณ์ที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์มาหลายปีนะครับผมปั๊มน้ำที่รับประกันดีคือของโจไดนะครับผมแล้วใช้ทนทานนานกว่ายี่ห้ออื่นแน่นอนนะครับผม หรือว่าใครมีทุนต่ำๆหน่อยอยากได้เกรดต่ำๆนะครับผมไปใช้ก็แฮนโดโลนะครับผม แฮนโดโลไม่ว่าจะเป็นตัว1แรงแรงครึ่ง2แรงนะครับผมมีหมดมาที่นี่นะครับผมนี่2นิ้ว3นิ้วมีหมดนะครับผมนิ้วครึ่ง1นิ้วนะครับผม
มีวัดโซลาร์เซลล์นั่นแหละครับ
อันนี้พามาชมปั๊มไดโวนะครับผมไว้ดูดน้ำสระรดข้าวรดของใช้แผงโซลาร์เซลล์น้อยๆแต่อยากได้น้ำแรงๆแนะนำเป็นตัวไดโวนะครับผมไดโวทำงานแบบไหนก็คือเราจะปั๊มตัวนี้นะครับจุ่มลงไปในบ่อนะครับผมแล้วก็ต่อสายยางดูดขึ้นมาใช้ได้เลยแนะนำสักตัวหน่อย เอาตัว 1แรง
จะมีเป็นของ หนึ่งแผงครับ ตัวนั้นจะเป็น280
เนี่ย
วัตต์ครับ ของยี่ห้อโจไดครับ
280 บาท โจไดราคาเท่าไหร่
ถ้าตัวละ4,400 บาทครับ
4,400 บาท
ใช่ครับ เป็นตัวนี้
เป็นตัวนี้ท่อออก1 นิ้ว
ใช่ครับหนึ่งนิ้ว
อันนี้ส่งได้ไกลไหม
ตัวนี้ส่งไกลครับ ส่งไกลได้150 เมตร
150 เมตรใครอยากจะไปลดข้าวลดของนะครับผมมีทุนหลักหมื่นใช้ตัวนี้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ
ปั๊ม 4,000
ปั๊ม4,400แล้วก็แผงอีกหนึ่งแผงครับ
แผงอีกหนึ่งแผง
ใช่ครับ
แล้วก็มีสายไฟไปให้ด้วยแบบนี้
ใช่ครับ
นี่นะครับผมไปเราไปเสียบเข้าแผงใช้ได้เลยนะ
ใช่ครับ
ต่อตรงจากแผงใช่ไหมเนี่ย
ต่อตรงได้เลยครับ
คราวนี้ใครอยากได้ใหญ่ๆหน่อย
อันนี้ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นตัวนี้ก็จะใช้สองแผง ตัวนี้เป็น2 นิ้วครับ
2 นิ้ว
แล้วตัวนี้ก็จะใช้สามแผงท่อออก3 นิ้วครับ
3 นิ้ว
ครับ
คราวนี้เรื่องการรับประกันสินค้าเป็นยังไง
รับประกันถ้าเป็นของโจได1 ปีครับ
1 ปีถ้าเป็นปั๊มไดโวรับประกัน1 ปีนะครับผมโจไดรับประกันดีมากผมยืนยันให้เลยนะครับผมบริษัทโจไดรับประกันดีนะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่องการเสียหาย ถ้าท่านซื้อไปแล้วนะครับผมเราเวลามีปัญหาหลัง1 ปีเราจะทำแบบไหนเราส่งโรงงานได้นะครับผมอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบ้างนะครับผมนิดหน่อยนะครับผม อันนี้นะครับผมรุ่นตัว3 นิ้วเนาะ
ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีกล่อง control ควบคุมครับ ตัวนี้จะเป็นแรงครึ่งครับ
แรงครึ่ง
ตัวนี้ใช้6 แผง
6 แผงมีกล่องควบคุมต่างหาก
ใช่ครับสำหรับเป็นงานสูบน้ำพวกโรงงานอย่างเงี้ยครับ
สูบโรงงานนู้นยี่ห้อมาใหม่ล่าสุดตัวนู้น
อันนี้ก็จะเป็นของแฮนดูโลครับ
แฮนโดโล
ครับ
ตัวนี้ใช้กี่แผง
ตัวนี้ก็จะเป็นสามแผง ตัวนี้ก็จะเป็นหกแผง ตัวนี้หนึ่งแรงครับ ถ้าเป็นตัวนี้เป็นสองแรงครับ
ใช้6 แผ่น
ใช่ครับ
นะครับผมต่อตรงจากแผงทำงานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาชมกล่องอินเวอร์เตอร์หน่อยหน้าตาแบบประมาณนี้นะครับผม
ใช่ ครับที่ร้านก็จะประกอบให้แบบนี้ครับ
แบบนี้เลย
ครับ
นี่นะครับผม
อันนี้ของดีเบนโต้ครับ
นี่ปั๊มเลเบนโต้ยอดนิยมนะทุนต่ำๆเอาตัวนี้ไปใช้ดีนะครับผมทนทานนะครับผมส่วนข้างบนนี่จะเป็น
อันนี้ของโจไดครับ จะเป็นกล่องควบคุมสีแดงแบบ
โจได นี่ครับทางร้าน
ตัวนี้ รับประกัน2 ปี
2 ปีนะครับผมสมมุติว่ากรณีเสียหายทำแบบไหน
ส่งมาที่ร้านเลยครับ ทางร้านจะดูแล
ส่งมา ดูแลซ่อมให้
แล้วก็ส่งเข้าบริษัทให้
เข้าบริษัทให้ไม่ต้องกลัวนะครับผมใครซื้อของจากบัวใหญ่โซล่าเซลล์นะครับส่งมาที่ร้านได้เลยถ้าสินค้าเสียหายนะครับผมทางร้านเนี่ยจะส่งบริการซ่อมให้ฟรีส่งโรงงานให้ฟรีเดี๋ยวเขาจะส่งกลับไปไม่เกินอาทิตย์
ใช่ครับ
ไม่เกินอาทิตย์นะครับส่งไปส่งกลับนะครับผมเรื่องการรับประกันนะครับผม
ครับ
วันนี้เดี๋ยวมาทำนะครับผม ความรู้กันหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับผมว่านะครับผมสินค้า ซื้อขายกันยังไงนะครับผมสินค้าเสียทำแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวจะพามาทำ ความรู้เบื้องต้นกับเจ้าของร้านโดยตรงเลยนะครับผมกรณีสั่งไปแล้วสินค้าพังหรือสินค้าเสียหายทางร้านจะมีบริการแบบไหนนะครับผมซึ่งหลายๆคนสงสัยเหลือเกินนะครับผมอันนี้เอาบาสบอกเขาหน่อย สินค้าทุกตัวเนี่ยเวลาส่งเก็บเงินปลายทางหรือต้นทาง
ครับ ใช่ครับผมเป็นเก็บเงินปลายทางครับ
ปลายทางทุกตัว
ก็เก็บเงินปลายทางใช่ครับ
ไม่ต้องสินค้าถึงค่อยจ่ายตังค์
ใช่
ว่างั้น
ค่อยจ่ายตังค์ใช่
คราวนี้ในกรณีถ้าสั่งไปแล้วสินค้าเสียหายทำแบบไหน
ไม่ว่าจะเป็นแผงแตกหรือว่ากล่องบุบหรือมีปัญหาอะไรแจ้งมาที่ร้านได้เลยครับผมจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้
เปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับผมกรณีลูกค้าไปใช้แล้ว 2-3 เดือนปั๊มน้ำเกิดพังเกิดมีปัญหาเราจะทำให้แบบไหน
ส่งเข้ามาเราจัดการดูแลให้
ส่งตัวเก่าเข้ามาเลย
ใช่
เราจะซ่อมจะเคลมให้
ใช่
ไม่ต้องกลัวเรื่องการรับประกัน
ครับ
นะครับผมเอาหลายๆคนนะครับผมคงสงสัยเหลือเกินนะครับผมสินค้าเสียเปลี่ยนที่ไหนก็เปลี่ยนที่เจ้าของร้านนี่แหละครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับผมน้องชายผมเองนะครับน้องชายของช่างอำนาจโซล่าเซลล์ตัวจริงเสียงจริงนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมใจใหญ่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมขอให้คุยถูกใจนะครับผมเจ้าของร้านหล่อด้วย ที่สำคัญยังไม่มีเมียนะครับผมอันนี้ที่นั่งเห็นเมียผมครับคนนี้ อันนี้ครับผมอันนี้พาชมบรรยากาศหน่อยนะครับผมอันนี้ก็